สวัสดีครับ คุณครูและเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมขออนุญาตมานำเสนอเกี่ยวกับทวีปอเมริกา หนึ่งในทวีปที่มีความหลากหลาย ทางด้านภูมิประเทศ ผู้คน วัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติ เราไปทำความรู้จักกับทวีปนี้ให้มากขึ้นกันครับ ทวีปอเมริกาเหนือเป็นหนึ่งใน เจ็ด ทวีปของโลก มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกรองจากเอเชียและแอฟริกา และยังมีประเทศที่มีอิทธิพลมากเช่น สหรัฐอเมริกาและแคนาดาตั้งอยู่ด้วยครับ
อเมริกาเหนือมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย ทางตะวันตกมีเทือกเขาร็อกกี้ที่สูงใหญ่ ส่วนตอนกลางเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี และยังมีกลุ่มทะเลสาบเกรตเลกส์ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยครับ ทางตะวันตกมีเทือกเขาร็อกกี้ที่สูงใหญ่ ส่วนตอนกลางเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี และยังมีกลุ่มทะเลสาบเกรตเลกส์ซึ่งเป็น
ทวีปอเมริกาเหนือ ถือเป็นทวีปที่มีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากแห่งหนึ่งของโลก โดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลก เศรษฐกิจของทวีปนี้มีความหลากหลายมากครับ ทั้งด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยี การเกษตร และการค้าระหว่างประเทศครับ
สรุป ทวีปอเมริกาเหนือมีภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งภูเขา ที่ราบสูง และที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ มีทรัพยากรธรรมชาติมาก ส่วนเศรษฐกิจมีความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะสหรัฐและแคนาดา เด่นทั้งด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยี เกษตรกรรม และการค้าเสรีกับประเทศในภูมิภาค และก็ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับ